รางวัลเลย เพราะว่า เรา คือหนึ่งแหละ เราอยากให้เกียรติคนที่เขามาดูหน้าเวที
ส่วนรวม
ใช่ส่วนรวมคือหนึ่งคนข้างหลังสุดๆก็ยังมองคือยังออกมาสิมานางเอาเงินเลยนางถ่ายรูปเลยก็บ่ได้
แต่ก็ไม่อยากไม่อยากให้ทุกคนนอยนะบ่อยากให้ทุกคนนอยทุกกรณีเลย
แม่
เพราะว่า เราไม่ใช่คนแบบนั้นบอยบ่คือเราสำนึกใน
อืม
น้ำใจของทุกๆท่านเลย แม้กระทั่ง แค่รอยยิ้มที่เขามองเห็นไปอยู่หน้าเวทีมันก็คือพลังของเราแล้ว ได้จับมือ นะครับ บ่หาแต่มีรางวัลให้ก็ได้นะครับบ่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น
แล้วแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะว่า จะไม่มีเวลาอยู่กับเราในช่วงเวลาที่เราอยู่หน้าเวทีทุกคนสามารถเต็มที่เลย ถ่ายรูปได้จับมือได้
แล้วก็ ช่วงลำนะเซลฟี่
แมม
ช่วงลำเนี่ยบอยบางบอยบางคือทุกคืนเลย ช่วงลำช่วงใจสุดเผ็ดที่เป็นลำเรื่องอะครับคือเวลาว่างหน้าเวทีมันเยอะ
อืม
เพราะว่าน้องคนอื่นเขาก็ร้องเพลงอยู่เราเรามีโอกาสนั่งคุยหรือนั่งทักทายหรือนั่งเซลฟี่กับแฟนคลับได้ผมประกาศเลย
แมม
มาถ่ายรูปได้เลยนะครับมาเซลฟี่ได้เลยอย่างเงี้ยประมาณนี้
แต่ช่วงร้องอ่ะ มันจะหลุดโฟกัส <laughs> คือยังไงเขาเรียกว่าอะไรอะ
โดยเฉพาะวันที่มีไลฟ์สดเนาะ
ถ้าสมมติว่าเราเราอยู่กันสองคนเนี่ยโฟกัสทั้งหมดทุกๆสายตามันจะอยู่ที่เรา
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราคือเรามัวแต่เซลฟี่แล้วเราแบบ มันมันจะอยู่มุมไหนมุมหนึ่งอะค่ะถ้าเรานั่งเซลฟี่เซลฟี่ตลอด
แล้วทีนี้ บางเพลงเนี่ยแดนเซอร์เขามาบล็อกแดนเซอร์เขามาสมมติว่าเพลงจบแดนเซอร์เขามา
ใช่ เออ
แบบเหมือนเหมือนกับ opposite ให้นักร้องอยู่ตรงกลางเงี้ยแต่เขายังไปรับเงินกับแฟนคลับอยู่
เออ โชว์ไม่กับสมบูรณ์เนาะ
เราเราเออโชว์ก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็มันก็ไม่เป็นการให้เกียรติแดนเซอร์ด้วยนะ
อืม ใช่ใช่
แดนเซอร์เขาตั้งใจที่จะแบบโพสให้เราแบบเด่นอะไรประมาณนี้แต่เขาแบบไปนั่งอยู่ผลมันมีหลายอย่างก็อยากให้แม่ๆเข้าใจอยู่นะฮะบางที
อืม จริงๆมันมันมีมันมีเหตุผล มากมายมากเลยค่ะว่าทำไมเราถึงต้องพี่เซลฟี่ขึ้นมานะเดี๋ยวหนูนั่งให้ถ่ายก่อนอะไรเงี้ยคือถ้าสมมุติว่าเราจับเครื่องนึงเนี่ยเราต้องจับยาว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 
จับให้ทุกคน
จับให้ทุกคนเพราะฉะนั้นเราเราจะพิจารณาเลยว่าเอ้ยวันนี้คนเยอะ วันนี้คนน้อยไหมหรือว่าเป็นยังไง แม้กระทั่งบางบางคืนถ้าต่อให้หน้าเวทีคนไม่แน่นคนน้อยในช่วงคอนเสิร์ตก็จะไม่ก็จะไม่ได้ค่อยเซลฟี่นอกจากว่า
เพราะว่าถ้าเซลล์มันต้องเซลล์ให้ทุกคน
นอกจากพิจารณาคือจังแบบย้ายเป็นแม่อีหลีที่แบบเทาแบบเออบ่ไหวคือเออ
เดี๋ยว ถ้าเพิ่นบ่ไหวเออแต่ว่าเพิ่นมีความอัน
เพิ่นเพิ่นอยากมาหาเฮาเพิ่นหม่นมาหาเฮาอีหลีจังซี่คืออันนั้นน่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้นะคะ สีสีท้ายให้ว่า
บอยเอิญเอาเลย
อืม
เวลาที่สะดวกผมประกาศเรียกเลย ยื้ออยู่หลังเวทีช่วงไหนที่แบบผม สามารถแบบถ่ายรูป ถ่ายรูปไหมครับผมเรียกถามเลย ถามเลยใช่ไหมแล้วเขาถามเพิ่นเลยว่าถ่ายรูปบ่ครับมาถ่ายได้เด้ออย่างประมาณนี้
ทีนี้ถ้าถามว่าทำไมแต่ก่อนหนูเป็นคนหนึ่งที่หนูกล้าพูดว่าหนูเกิดมาจากการเซลฟี่หน้าเวที หนูอาจจะเป็นคนแรกๆช่วงแรกๆด้วยซ้ำที่เป็นคนที่หยิบโทรศัพท์ของแฟนคลับมาถ่ายให้
เซลฟี่โพสต์ อืม
จนมันกลายเป็นแบบว่า มันกลายเป็นเป็นค่านิยมของการที่จะต้องยื่นโทรศัพท์แล้วให้ศิลปินถ่ายให้
ทุกคนทำตาม
ใช่ทุกคนทำตาม มีเคยมีนะคะมีแม่แม่หลายๆคนที่เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นศิลปินรุ่นเก่าก่อนนี่เพิ่นว่าผู้ใดฮือมาพาอั่น หมอลำเซลฟี่ แต่กี้มันบ่มีได้ลูกจังซี่นะ หนูก็ได้ยอมรับว่า หนูบ่รู้ว่าเป็นหนูหรือเปล่าได้แม่แต่ว่าในช่วงนั้นคือหนูเป็นคนเซลฟี่เลยแรกๆบัดที่นี่ว่าถ้าคนถ้าทุกคนถามว่าเป็นหยังเดี๋ยวนี้คือเฮ็ดบ่ได้คือแต่กี้ คือแต่ก่อนด้วยความที่หนูยอมรับว่าหนูเด็กด้วยแล้วหนูรู้สึกว่าวุฒิภาวะหนูคิดอะไรไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนี้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าการการการเซลฟี่หรือการนั่งนานๆไปตะกี้นี่มีคนว่าให้หนูว่าย่างออกไปร้องเพลงมีแต่เซลฟี่ มีแต่เซลฟี่แล้วไม่ได้สนใจคนอื่นไหมมีแต่เซลฟี่ หนูเครียดเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หนูเอาคำคำหมู่นั้นอะกลับมาย้อนคิดเบิ่งหนูว่าเออมันก็แม่นอีหลี คือเราอะคนอื่นเขาแสดงโชว์หมด คนอื่นเขาล้ำเรื่องหมด คนอื่นเขาแสดงเขากำลังแสดงกับเราแต่เราเดินลงมาเซลฟี่มันมันรู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเขา หนูก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะ เราควรที่จะ เราทำไม่ถูก เราก็เลยคิดว่า เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบวกกับว่าเราเองก็ คืออายุมากขึ้นแล้วมันไม่ไหวอย่างเงี้ยคือคืออาจจะนั่งนานไม่ได้แล้วก็ ลืม ลืมเนื้อ ลืมในสิ่งที่จะพูดนี่คือเรื่องจริงเนาะ
อืม
แต่ก่อนก็ไม่คิดว่าจะเป็น
บางทีสมาธิมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ความสวยงามหายไป แต่ก่อนหนูไม่เข้าใจเลยว่าเป็นอย่างคือตรงเมื่อวานหนูกันเหมือนหนูมาหาเงิน หนูต้องเซลฟี่เพื่อเอาเงิน แต่แต่ก็ลืมคิดไปว่าแบบแต่แต่แต่ในใจเวลาที่เรานั่งรับเงินเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราเกรงใจคนอื่น คือคนอื่นเขาทำงานคนอื่นเขาฟอนแต่เขานั่งเอาเงินเนี่ย เขากับมีความรู้สึกว่าเขากับกับเกรงใจแล้วหนูก็จะรู้สึกผิดตลอดว่า ทำไมต้องไปรับเงินนานๆมันก็เลยกลายเป็นคนไม่มีความสุขในการทำงานเพราะว่าเราก็รู้สึกเกรงใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
เป็นตุกอรสา
อืม
แต่แต่เข้าไปถ่ายหลังเวทีได้นะครับ
ได้ค่ะหลังเวทีได้
เข้าไปถ่ายหลังเวทีได้โดยเฉพาะช่วงลำช่วงที่ไม่ได้เร่งรีบอะไรคือได้เลย ช่วงคอนเสิร์ตมันอาจจะดูวุ่นวายหน่อยเนาะทั้งแดนเซอร์อะไรวิ่งวิ่งกันบางที
ใช่ใช่ ส่วนส่วนมากเรา
สถานที่มันแคบถ้าสมมุติว่าเราไปยืนถ่ายภาพเนี่ยน้องๆเขา
ใช่
แบบ เขาแลนขึ้นเวทีพอสะดวกอะเขารีบ แต่ช่วงลำคือได้เลย ผมดีใจนะที่ทุกคนแบบอยากถ่ายรูปน้ำเฮาอยากมีรูปเราไว้ในโทรศัพท์นี่มันเป็นสิ่งที่เราแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ แล้วก็บางเทื่อ
มัน นั่น
คือสมมุติว่าถ้าเราหยิบเอาสมมติว่าพี่คนนี้ยื่นโทรศัพท์มาแล้วอีกหลายๆคนอ่ะเราต้องหยิบหยิบให้ครบทุกคนเพราะว่าเรารักทุกคนเท่ากัน
อืม
ถ้าหยิบบ่ครบทุกคนอีกก็สิแบบย่านอีกคนหนึ่งน้อยมันบ่ล่ะเฮาก็เฮาก็ลำบากใจ แต่อยากให้ทุกคนมาลุมนะครับ เพราะเวลาออกไปหน้าเวทีอยากให้ทุกคนมาลุมอยู่อยากให้ทุกคนมาลุมเยอะ
ใช่ค่ะ
ๆมันมีพลังนะ ประกาศหน้าเวทีเหมือนแพรวพราวเลยลูก
อืม
บางทีการประกาศคนฟังเนี่ย ก็บ่รู้ว่าเพิ่นฟังแล้วเพิ่นจะไปตีความว่าไง
เนาะ
เราก็ไม่อยากพูดหน้าเวทีอ่ะ กลัวมันไม่เหมาะสมอีกก็ย่านคนตีไปต่างๆนานาว่าโอ้คืออยากแต่งสันจังซี่
คือแอนกับเว้าแน่เด้คันมื้อใดแอนคุมสถานการณ์บ่ได้นะ
อืม
หมายถึงว่าคันหุ่มหลายอืมคันหุ่มหลายโพด
พูดมันก็พูดได้นิดหน่อย ถ้าเราพูดเหมือนซีเรียสมากๆก็จะ
เขาสิว่าเรา
คนที่แบบเออบางคนก็สิว่าคือคือไปในเจตนาอีกแบบหนึ่งอีกใช่ไหมโอ้ยมันหลายอย่างเด้เวลาคือเขาเป็นศิลป์คือแต่ก่อน บอกง่ายๆเนาะ ก็ต้องบอกตรงๆว่าแต่ก่อนมันบ่ได้หลายแบบนี้แต่ก่อนบ่ได้ดังแล้วเราก็ไปเรื่อยๆมันก็ถ่ายได้เพราะมันไม่ได้เยอะ
มันไหว
มันไหวมันไม่ได้เยอะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือ คือมันหลายไงครับ
อืม ซุมื้อนี้ได้ถ่ายให้เที่ยละรูปตะกี้นี่โอ๊ยโดนมาในนั่งเว้าถามข่าวกันพู้นแหล้วตะกี้
อืม พี่ก็ชอบทักทายแฟนคลับ
กว่าจะมีกว่าไม่งั้นมันไม่รู้จักกันเด้ไม่งั้นมันไม่ได้มาหากันเนาะ
แล้วพี่ก็ จำคนแม่นเนาะบัดนี้ครับถามเขาก็อยาก
อืม
เรารู้สึกว่า เหมือนเรานี่แหละถ้ามีคนถามข่าวถามข่าวเขาอหย่างสิเขาก็รู้สึกแบบดีใจเนาะแฟนคลับบางคนเพิ่นมาไกลจังซี่เขาถามว่าเอื้อยสบายดีบ่บ่เห็นโดนแล้วเนาะอหย่างสิ เพิ่นก็ดีใจ
จริงจริงจริงหลายๆคนที่อยากถ่ายรูปกับเราแล้วมาดูสิ่งที่เราพูดอย่าเพิ่งคิดว่าเราไม่อยากให้ถ่ายนะแต่คืออยากถ่ายค่ะแต่ว่า เรา เราแค่อธิบายในส่วนของหน้าเวทีบางทีแบบว่า มันอาจจะหลายๆอย่างที่ว่าอาจจะเซลฟี่ให้บ่ได้จั่งซี้นะคะ อืม ก็ย้านย้านเครียด
อ่ะเอาแก้วไม่อายเนี่ย
<laughs> ย้าน ย้านเครียด